ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับ ช่อง tenThousandHours และ Super Robot Wars สามสิบ ครับ มาลง Key Mission กันบ้างนะครับ เริ่มที่ Mission Brave Spirit นะครับ ไปครับ ลุยกัน ณสะพานเรือยาน Destriger การอาชญากรรมหุ่นยนต์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนโลก ตามข้อมูลข่าวกรองล่าสุดของเรา หนึ่งในผู้ที่ช่วยเหลืออาชญากรอยู่ในเมืองมิวนิกงั้นพวกเราต้องส่งคนไปสะกดรอยเขาใช่ไหมครับ แต่คุณมิสุบะคะ Destriger ดูจะใหญ่ไปสำหรับภารกิจนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ประวัติการก่ออาชญากรรมระบุไว้ว่าบริษัท Excellent เนี่ยกำลังตามล่า Super เอ ไอ อยู่ เพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของ Brave Police ก็จะทำให้เป้าหมายเคลื่อนไหว อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เรามาที่นี่เป็นทั้งเหยื่อล่อและเป็นผู้สำรวจด้วย ยังไงซะ พึงระลึกไว้เสมอว่าพวกนั้นนำหน้าเราไปหนึ่งก้าว มันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีถ้าเราไม่ระมัดระวังพอ ห้อง Decker Room บนยาน Destriger เอาละทีม พวกเรากำลังจะออกไปตรวจตาตามท้องถนนของมิวนิกนะ เฉียบคมเข้าไว้ บริษัท Excellent กำลังเพ่งเล็งพวกเราอยู่ ก็เป็นการประชุมกันของเหล่าเบฟโปลิสนะครับ แล้วก็หัวหน้าของพวกเขาคือเด็กชายยูตะนะครับ โชคดีนะครับเด็กเคิร์ดผมได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ เมื่อตอนที่คุณกลับมาจากภารกิจณถนนบนเมืองมิวนิกก็สำรวจไม่พบอะไรนะครับ อันนี้ร่างแปลงเด็กเคิร์ดนะครับ เป็นรถตำรวจ เอาแล้วตัวดำๆ เอาแล้วตัวม่วงๆมาอีกแล้ว นี่มันคนที่ปล่อยให้ด็อกเตอร์เกาส์หนีไปนี่ครับ วิกติมก็โผล่มานะครับ บอกว่าสังเกตเห็นพวกนายมองหาฉันอยู่ ฉันก็เลยตัดสินใจออกมาหาเองนะครับ กล้ามากกล้ามาก ฉันชื่อวิกติมโอรัน เป็นวิศวกรของบริษัท Excellent แต่ว่าฉันก็ตัดความสัมพันธ์กับพวกนั้นไปนานแล้ว วิกติมโอเรนเหรอ นายรู้จักเขาเหรอ ชื่อเขาปรากฏตัวขึ้นหลายครั้งในช่วงที่เราทำการสืบสวนเจ้าไบโอเน็ต โอเค มาโมรุกับไคโดก็แปลงร่างนะครับ พร้อมจับวิกติม แต่ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้ speed ไม่พอ ก็เป็นเหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์เก่งๆทั่วไปนะครับ อยากเอา เอ ไอ ตัวเองไปสู้กับ เอ ไอ คนอื่นๆนะครับ จิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญ Brave Up J-Decker คุณมามุรุ คุณไคโด กรุณากลับไปที่ Destriger แล้วก็แจ้งทุกคนนะครับ ทางนี้พวกเราจะจัดการเองได้เลย ระวังตัวล่ะ เข้าใจไหม นั่นมัน Super เอ ไอ Robot เหรอ ไม่ ฉันเชื่อว่านั่นเป็น เอ ไอ ทั่วไป งั้นเจ้า Victim จะมาบัฟเราทำไม ช่างน่าผิดหวังจริงๆ ไม่ อย่าเพิ่งดูถูกเขา นี่อาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้ พวกเราระมัดระวังไว้ก็เพียงพอ เดคเคิร์ดกันแม็กซ์ระวังตัวด้วยนะครับ รับทราบครับผม ยูตะ พวกเราจะยื้อไว้จนกว่าเดสเตรเจอร์จะมาถ้างั้นแล้วก็แสดงให้ฉันเห็นซิว่านายทำอะไรได้ Brave Police เกม Victory Condition นะครับ Defeat all enemy Super เอ ไอ Demon ของ Victim เหรอ มันหมายความว่าไงกันนะ ทำให้ดีที่สุดนะ J-Decker นายห้ามแพ้ล่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมจะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญที่คุณยูตะมอบให้ โอเคกำจัดศัตรูไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถึงเวลาแล้วออกมาเลย Chieftain หัวหน้าเผ่านะครับ Chieftain เจ้าหุ่นสองตัวนั่นมันอะไรนะ J-Decker ผมกังวลว่าเจ้าหุ่นสองตัวนั้นจะถูกสวมใส่ Super เอ ไอ ชิปไว้ครับ นั่นคือ J-Decker ผู้โด่งดังสินะ ฉันเห็นเขาสู้แล้ว เขาต่อสู้ได้ดีงามมาก พวกนายสองคนไม่ต้องกลัวอะไร พวกนายถูกสร้างมาให้แข็งแกร่งกว่าหุ่นยนต์ทุกๆตัวบนโลกใบนี้ ขอบคุณครับ หัวหน้าเผ่าหนึ่งกับหัวหน้าเผ่าสองนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย คุณให้หัวใจและทุกๆอย่างสำหรับเรา หุ่นยนต์ที่มี Super เอ ไอ จะแสดงพลังได้เหนือกว่าข้อกำหนดทางทฤษฎี เอฟเฟกต์ดังกล่าวสามารถเกิดจากการครอบครองหัวใจเท่านั้น ถึงเวลาแล้ว Chieftain ไม่มีอะไรที่จะหยุดพวกนายได้ พวกนายเป็นอิสระที่จะเลือกว่าจะทำอะไร พวกเรามีบางอย่างอยู่ในใจแล้ว จริงไหมล่ะ คู่หู นายพูดถูกต้อง หูคู่ <laughs> โอ้โห บ้าจริง มันโจมตีแม้กระทั่งพวกพ้องของมันเองเหรอ พวกพ้องงั้นเหรอ อย่าให้ฉันหัวเราะหน่อยเลย พวกมันเป็นยิ่งกว่าขยะ เราก็แค่กำจัดมันให้ออกจากทางของเรา ฉันมีพวกพ้องอยู่แล้ว นั่นคือหูคู่ของฉันไงล่ะ พฤติกรรมแบบนั้นมันอะไรกันน่ะ ถ้านายมอบหัวใจให้หุ่นยนต์เพื่อเพิ่มสเปคของมัน หัวใจที่ชั่วร้ายข้างในก็จะถูกปรับปรุงขึ้นไปด้วย คือสร้างให้หุ่นชั่วเลยนะครับ ไม่มีตั้งใจทำให้หุ่นมันดีเลย ถ้ามันสามารถกำจัด J-Decker ได้ ก็จะพิสูจน์ทฤษฎีของฉันได้ นายสองคนมี Super เอ ไอ อยู่ ถูกต้องแล้ว พวกเราคือหุ่นยนต์ที่มีหัวใจ เหมือนกับนาย ชื่อของฉันคือหัวหน้าเผ่าที่หนึ่ง และนี่คือคู่หูของฉัน หัวหน้าเผ่าที่สอง มีเพียงสิ่งเดียวในโลกนี้ที่พวกเราสนใจ นั่นก็คือการทำลายนายไงล่ะ J-Decker ทำไมต้องเป็นฉันฟะ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ก็เพราะว่าแกมันแข็งแกร่งยังไงล่ะ ถ้าพวกเรากำจัดแกได้ พวกเราก็จะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ที่โปรดเถอะ ลองคิดวิเคราะห์มาอีกรอบหนึ่ง ถ้านายมีหัวใจอย่างพวกเราจริงๆ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยนะ นายกับฉันเหมือนกัน พวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องสู้กันหรอก อย่าทำให้ฉันหัวเราะ อือหือ ร่างรวมหลุดเลยนะครับกันแม็กซ์กระเด็นออกมาเลยขอโทษนะเด็กเคิร์ดมันไกลเกินไปที่ฉันจะเข้าไปหาถอยไปก่อนกันแม็กซ์ที่นี่ฉันจะจัดการเอง แกจะจัดการเราด้วยตัวคนเดียวงั้นเหรอถ้าอย่างนั้นนี่คืองานฌาปนกิจแก อ๋อ เฮ้อเด็กเคิร์ดนายต้องสู้กลับนะความคิดชั่วร้ายนั้นถูกฝังอยู่ในพวกเขาครับแต่ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเป็นคนดีซะอีกแต่พวกนั้นกำลังจะฆ่านายนะ <laughs> ก็อย่างนั้นแหละ โอ้บินไม่ขึ้นแล้วนะครับจบกันสักทีเด็กเคิร์ดแข็งใจไว้เด็กเคิร์ดคุณยูตะเดี๋ยวมันก็จะดีเองมันเป็นแค่รอยขีดข่วนนายจะต้องโอเค จริงไหมล่ะดูนี่สิโอ้โหรูปวาดนี่คือของขวัญที่ผมจะให้คุณยูตะวาดเองเลยนะครับได้โปรดมองมันมาแล้วรับกำลังใจนี้ไปได้โปรดผมขอร้องละ อย่าตายนะครับยูตะขอบคุณสำหรับคำอวยพรด้วยใจเด็กเคิร์ดเชสเทนสองฉีกกระชากร่างเด็กเคิร์ดออกมา เอาเขากลับมาเอาเด็กเคิร์ดกลับมายูตะโทโมนากะบอสของเหล่าเบฟโปลิสความสำเร็จของเบฟโปลิสส่วนใหญ่เนื่องมาจากการมีส่วนร่วมของเขาฉันต้องทำวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาเชสเทนที่หนึ่งไปเอายูตะโทโมนากะมาด้วยได้เลยได้เลย ไม่ ยอมแพ้แต่โดยดีเถอะเจ้าหนูดุกปกป้องเด็กเร็ว ทันทีครับคุณผู้หญิง เออเอ็งเป็นใครวะนายโอเคไหมหูคู่หุ่นยนต์นี่คือเธอหยุดร้องไห้ต่อหน้าดุกหืเธอคือเหตุผลที่ทำให้เจเด็กเคิร์ดแพ้ฮะนายไม่เป็นไรนะยูตะครับแต่ว่าเด็กเคิร์ดเขาพวกเรารับรู้ถึงสถานการณ์นั้นดียูตะเธอกลับมาก่อนนะหุ่นยนต์นั่นชื่อของเขาคือ Duke Fire เขาถูกย้ายจากเดฟโพลิสแห่งอังกฤษมาที่ เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ ส่วนฉันชื่อเรจิน่าอาจีนหัวหน้าหน่วยวิศวกรรมของทีมพัฒนาที่อังกฤษอาคามัตสึเคยพูดถึงผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับว่าเก่งมากทีม เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ อนุญาตให้ผมเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยครับเบฟโพลิสคนใหม่งั้นเหรอ ช่างน่าสนใจพวกเรามาเพิ่มเดิมพันอีกหน่อยไหมล่ะ แกกล้าทำร้ายเด็กเขิดงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่การเผชิญหน้าธรรมดา นี่คือการต่อสู้เพื่อล้างแค้น ฟังสิคู่หู พวกมันต้องการจะล้างแค้นน่ะ งั้นเรามาหาเรื่องทำให้มันบ้าไปกว่านี้ดีไหมล่ะหูคู่ นรกยังมีที่พิเศษให้สำหรับเจ้าพวกปัญญาอ่อนเสมอ เจ้าปีศาจพวกนั้น พวกเรากำลังสู้กับ Super เอ ไอ อยู่ หุ่นยนต์ที่มีหัวใจของปีศาจงั้นเหรอ ถ้าหัวใจของพวกเขาบิดเบี้ยว เราจะซ่อมให้เอง ทุก unit เล็งการโจมตีไปที่ Super เอ ไอ ยูตะทุกคนทำให้ดีที่สุดนะครับผมก็จะทำเหมือนกันผมจะทำหน้าที่ในการเป็นบอสให้ดีที่สุดว้าวยูตะยังคงให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบในฐานะบอสแม้ว่ามันจะยากสำหรับเขาก็ตามเราต้องชนะรับทราบครับบอสแล้วพวกเราก็จะไปช่วยเด็กเคิร์ดโอเค Victory Condition นะครับกำจัดเชฟเทนหนึ่งกับเชฟเทนสองนะครับโอเคมาดู Duke Fire นะครับไซส์ M Move แปด ดูเหมือนมี Power Part ใส่มานะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเอ่ออัปเกรดเดียวกันกับ J-Decker นะครับก็เลยมีอัปเกรดมาแล้วสิบช่องโอเคมีสองท่านะครับส่วน Chieftain นะครับมาดู Chieftain หนึ่งก่อน S Bonus เมื่อ Moral ถึงหนึ่งร้อยสามสิบจะเพิ่มโจมตีจะเพิ่ม damage โจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ่นไซส์ M เดินหกช่องอัปเกรดมาแล้วแปดนะครับส่วน Chieftain สองนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อึดไว้เด็กเคิร์ดพวกเราจะบุกทะลวงเข้าไปช่วยเหลือนายเองฉันถูกเติมเต็มด้วยความกล้าหาญที่สอนโดยนายและยูตะ Duke Fire Fire Buster Rifle Mode ฉันถูกสร้างมาให้เป็นเจ้าหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบนั่นคือความปรารถนาอันสูงสุดของคุณผู้หญิงฉันต้องสู้เพื่อเธอ
力だけで我々を倒せると思うな。仕掛ける。ファイヤーバスター。
Duke Fire Fire Sword
力だけで我々を倒せると思うな。ファイヤーソード。
ใช้ทุกอย่างที่นายมี Super Build Tiger Go บอสครับเขาพยายามที่จะซ่อนแต่ว่ามันพวกเรารับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของคุณพวกเราจะจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และค้นหาว่าพวกมันพาเด็กเคิร์ดไปที่ไหนอยู่ตรงนั้นคางเงโร่ผมรู้ว่าคุณทำได้เขาซ่อนน้ำตาของเขาไว้ ในขณะที่ให้กำลังใจพวกเราเขาคือบอสที่แท้จริงฉันยินดีเหลือเกินที่จะมอบชีวิตเพื่อการต่อสู้ที่ตอบสนองจิตใจเมตตาอันนี้นายแพ้ไม่ได้นะชาโดมารุทำให้ดีที่สุดโอ้โหบอสจิ๋วคุณต้องเสียใจอยู่แน่ๆแต่ดูสิดูความกล้าหาญที่คุณแสดงออกมาแล้วในสถานการณ์แบบนี้ฉันจะไม่ทำให้ดีที่สุดได้อย่างไรเด็กเคิร์ดนายคือคนหนึ่งที่สอนฉันให้รู้ถึงความหมายของคำว่ากล้าหาญแต่ตอนนี้เงยหน้าขึ้นยูตะเขายังไม่ตายหรอกฉันรู้กริดแมนเราต้องชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ถ้าเราต้องการช่วยเหลือเขาหลังจากกำจัดบอสไปได้ตัวหนึ่งนะครับส่งไม้ผลัดให้กันนะครับเชฟเซนหนึ่งพังไปแล้ว บนนิดหน่อยแล้วก็หนีไปไม่มีใครทำร้ายคู่หูฉันแล้วหนีไปได้ โอ้ buff ตัวเองได้ด้วย นั่นมันโกรธให้เพื่อนมันด้วยเหรอ หวังให้พวกแก อยู่ในสถานที่ที่อบอุ่น นั่นหมายถึงฉันจะส่งแกลงนรกยังไงล่ะ อะไรวะ ทำมันต่อไปเฮียวมะ มันไม่สำคัญหรอก ถ้าเราสู้กับซูเปอร์ เอ ไอ หรือว่ามนุษย์ แต่ถ้าพวกมันคือเหล่าร้าย เราก็ต้องสู้มัน แค่นั้นแหละ ใช่ ฉันรู้ดี ฉันไม่สามารถทนอยู่กับ ซูเปอร์ เอ ไอ ที่มีหัวใจที่ชั่วร้ายได้ คุณผู้หญิงได้โปรดมองมาในขณะที่ผมกำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ คิดว่าแกฉลาดใช่ไหม แกจะต้องชดใช้สำหรับเรื่องนี้ จำคำพูดฉันไว้เลย แล้วก็หนีไป เจ้าพวกเชสเทน หุ่นยนต์ศัตรูที่มีหัวใจ ซูเปอร์ เอ ไอ ที่ติดอาวุธ ความกลัวขั้นสุดของเราเป็นจริงขึ้นมาแล้ว ฉันเห็นด้วยกับสิ่งนั้นนะ แต่ยังหรอกทฤษฎีของฉันมันเพิ่งถูกพิสูจน์ไปว่าจริง ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องเพิ่มจำนวนของพวกมัน และเจ้าพวก เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ จะอยู่บนโลกได้อีกไม่นาน J-Decker เป็นไงบ้าง พวกเราตามรอยเขาไม่ได้เลยค่ะ เช่นเดียวกับผู้ต้องสงสัยของเรา วิกติมโอแลน เดคเคิร์ด นี่มันเป็นฝันร้ายชัดๆ หุ่นยนต์ตัวแรกโดนกำจัด หุ่นยนต์ตัวที่สองเข้ามาแทนที่อย่างกล้าหาญ มันเป็นส่วนผสมที่คลาสสิกในความคลาสสิก แต่นี่ไม่ใช่นิยาย มันคือความจริง ความรู้สึกของความสูญเสีย มันเศร้าแทบจะทนไม่ไหวเลยล่ะ ฉันเสียใจด้วยนะเรคเคิร์ด ฉันขอโทษจริงๆ ยูตะ ยูตะ บ้าจริง ถ้าเราไวกว่านี้แล้วก็ คุณอาจีนและ Duke Fire พวกเราขออนุญาตถามคำถามสักเล็กน้อยนะคะ เรียกฉันว่าเรจิน่าก็ได้ หลังจากนี้ไปพวกเราเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณแล้วค่ะ ยูตะ ผมจะไม่มีวันได้เห็นเด็กเคิร์ดอีกแล้วใช่ไหมครับ กลับมาที่ยานนะครับ ห้อง Decker Room แล้วกันแม็กเป็นไงบ้าง เขาได้รับความเสียหายอย่างหนักเลย คงต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าเขาจะยืนขึ้นมาได้ การบำรุงรักษาหลังการปรับใช้ไม่ควรใช้เวลานาน นายเป็นใครกันแน่ ผมคือดุ๊ก ผมคิดว่าจะได้แนะนำตัวได้เร็วกว่านี้ ในฐานะ แกนหลักของ Duke Fire ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือในการต่อสู้ แต่นั่นเป็นที่นั่งของเด็กเคิร์ด <laughs> มีการห่วงที่นั่งด้วยนะครับ กรุณายืนขึ้น อันที่จริงแล้วนี่เป็นที่นั่งของหัวหน้าของเหล่าเบฟโปลิส ซึ่งหมายถึงเป็นที่นั่งของผม ตั้งแต่นี้ไป แกพูดอะไรนะ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเฟ้ย แกไม่ใช่ผู้นำของเรา ก็ยังไม่ค่อยมีใครยอมรับ Duke Fire นะครับ ดูเหมือน Duke Fire จะเป็นร่างแปลงของรถดับเพลิงนะครับ โอเค ยูตะเข้ามาห้ามทับแล้ว ก็สรุปว่าดุ๊กมีพื้นฐานของ Super เอ ไอ มาจากสำเนาของเด็กเคิร์ดนะครับ โอเค ก็รับดุ๊กเข้าทีมนะครับ แล้วก็ยูตะก็ลำพึงถึงเด็กเคิร์ดนิดหน่อย Mission S เป็น Duke Fire นะครับ นี่นะครับ อัปเกรดเลเวลของ Duke Fire ด้านล่างสุดนะครับ ก็อัพมาแล้ว สิบ ช่องนะครับ ก็เท่ากับ เด็กเคิร์ดที่หายไปนะครับ รวมทั้ง power part ที่เห็นนะครับ ก็เป็น power part เดียวกันกับเด็กเคิร์ดนะครับ ก็แสดงว่า Duke Fire นี่คือมาแทนที่เด็กเขิดเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้เจอกันคลิปถัดๆไปครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ